อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด แวะมาแล้วผ่านไป มู่จินสามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจน ว่าฉินเฟิงเป็นแค่ผู้ใช้พลังเลเวล C เท่านั้นมิใช่เลเวล A ทว่าอีกฝ่ายกลับสามารถสังหารผู้ใช้พลังเลเวล B ได้จริงๆ ทั้งยังง่ายดายราวพลิกฝ่ามือ และเอ่ยปากบ่นออกมาแค่ว่ารู้สึกเสียพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์ สถานการณ์ดังกล่าวทำให้มู่จินช็อกยากที่จะยอมรับว่าเกิดขึ้นจริง อย่างไรก็ตามบางสิ่งที่ทำให้ช็อกอีกรอบก็ตามมาติดๆ ระหว่างก้าวเดินกลับฉินเฟิงหยุดฝีเท้ากระทันหัน อีกร่างหนึ่งปรากฏขึ้นร่างที่แสนบอบบางน่าทนุถนอมงดงามน่าทึ่งค่อยๆร่อนลดมากับสายลม แฟนตัวน้อยของฉินเฟิงกลับมาแล้ว ก่อนหน้านี้ระหว่างที่ฉินเฟิงกำลังสู้กับอีกสามคน ไปหลีได้แยกตัวออกไปเฝ้ารอจนกระทั่ง ability ของฉินเฟิงหยุดลง ไปหลีจึงลากเอาตัวศัตรูคนสุดท้ายกลับมา แส้สีเงินรัดพันมือปืน เวลานี้เขาถูกขังอยู่ในพื้นที่มิติทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดหนึ่งเมตร ทั้งเนื้อทั้งตัวหดเกร็งและบิดเบี้ยว มองจากสภาพไม่รู้ว่ามีกระดูกชิ้นไหนหักไปแล้วบ้าง เป็นฝีมือเขาที่ลอบยิงพวกเราอ้อระหว่างรอ ฉันลองตรวจสอบอุปกรณ์รูนมิติของเขาให้แล้ว ข้างในมีของดีอยู่เพียบเลย ไปหลีสะบัดแส้ปลายแส้ม้วนพันรอบนิ้วมือปืน แกว่งไปมาสองสามครั้ง หินสีเงินก็ร่วงตกลง มันคืออุปกรณ์รูนมิติของมือปืน อืมทำได้ดีมาก เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรข้างในมันอาจนำไปให้โกกวนศึกษาและผลิตสินค้าชิ้นใหม่ได้ มือปืนแม้ถูกผนึกอยู่ในพื้นที่มิติ แต่เขาก็ยังสามารถได้ยินคำของฉินเฟิงใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นดำคล้ำ ฉินเฟิงกล่าว มิสเตอร์มู่เรื่องนี้มอบให้คุณจัดการต่อ ถือซะว่ามือปืนคนนี้เป็นของขวัญทางธุรกิจมอบให้แด่คุณแล้วกัน ฉินเฟิงโบกมือส่งสัญญาณให้ไปหลีปล่อยตัวมือปืน พื้นที่มิติทรงผืนผ้าได้หายไป มือปืนร่วงตกลงปรากฏว่ากระดูกขาทั้งสองข้างของมือปืนแยกละเอียด ไม่สามารถวิ่งหลบหนีไปได้ ไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่ว่าเขาไม่มีอาวุธแล้ว ดังนั้นไม่อาจก่อภัยคุกคามอีก แกแกเป็นใครกันแน่มีสิทธิ์อะไรเข้ามาวุ่นวายเรื่องของคนอื่น มือปืนไม่รู้จักฉินเฟิง แต่ขณะนี้เมื่อเห็นว่าฉินเฟิงเป็นผู้ใช้พลังเลเวล C ทว่ากลับสามารถระเบิดประสิทธิภาพการต่อสู้แบบเมื่อครู่ออกมาได้ หมายความว่าฉินเฟิงย่อมไม่ใช่บุคคลธรรมดา ดังนั้นจึงเกิดความสงสัยไม่เต็มใจที่จะตายอย่างไม่รู้เรื่องราว ฉินเฟิงมองอีกฝ่ายกล่าวเสียงเย็น เรื่องนี้แกน่าจะรู้คำตอบอยู่แล้ว อย่าบอกนะว่าตั้งแต่วางแผนซุ่มโจมตีมิสเตอร์มู่ แกจะไม่รู้เลยว่าวันนี้เขาออกมาทำอะไร ถ้าแกฉลาดแกควรตรวจสอบเรื่องนี้ไว้ล่วงหน้าแล้ว ชายคนนั้นเพ่งมองไปยังใบหน้าของฉินเฟิง ก่อนสลับมองตราบนอกฉินเฟิงอีกครั้ง ในที่สุดก็เข้าใจ แต่ยิ่งคิดเขาก็ยิ่งรู้สึกไม่อยากเชื่อ แกคือประธานกลุ่มเฟิงหลีคนนั้น ชื่อว่าฉิน เห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายไม่รู้จักชื่อของฉินเฟิง อย่างไรก็ตามฉินเฟิงไม่ใส่ใจเขาหันไปมองมู่จินและกล่าว มิสเตอร์มู่เรามาคุยเรื่องซื้อขายกันต่อเถอะ อันดับแรกขอเชิญคุณขึ้นไปดูเรือเหาะว่าน่าพอใจไหม ไม่จำเป็นหรอกประธานฉินครั้งนี้ฉันติดหนี้บุญคุณคุณแล้ว มู่จินมอบเงินที่เหลือโอนเข้าบัญชีของกลุ่มเฟิงหลี แต่การตรวจสอบสินค้ายังคงเป็นเงื่อนไขทางธุรกิจ โกกวนพามิสเตอร์มู่ไปตรวจสอบที รับทราบ ท่านประธานมิสเตอร์เชิญตามฉันมารับรองใช้เวลาไม่นานโอ้จริงสิ ภายในเรือเหาะก็มีห้องขังอยู่เหมือนกัน และความทนทานของมันไม่เลวเลยสนใจทดลองดูหรือไม่ ว่าจบโกกวนก็ชี้ไปยังมือปืนเลเวล บี มือปืนทะลึงมองโกกวนอย่างโกรธเคือง เขาเป็นถึงเลเวล บี ทรงพลัง แต่กลับถูกเลเวล ดี ชี้หน้าแล้วบอกว่าจะยัดห้องขัง นี่มันไม่ต่างจากเสือโดนหมารังแกเลย ฮ่าฮ่าฮ่าเข้าท่าฟังดูเข้าท่าดีเหมือนกัน มู่จินหัวเราะเข้าจับกุมมือปืนและลากเขาเข้าไปในห้องขังด้วยตัวเอง ส่วนกู่ฉางและฉีหยานที่เคยสู้กับฉินเฟิงมาก่อน ได้หนีหายไปนานแล้วเวลานี้ไม่เห็นแม้แต่เงา แต่มู่จินไม่คิดตรวจสอบจริงๆจังๆ จิตใจของเขามิได้อยู่กับเรือเหาะ เร่งดูอย่างลวกๆ แต่ก็ยังรู้สึกพอใจมาก เขาคิดว่าธุรกิจนี้ช่างคุ้มค่านัก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เขาสามารถกำจัดศัตรูตัวเป้งที่เป็นดั่งก้างขวางคอได้ ไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่ตนสามารถทำความรู้จักกับบุคคลทรงพลังดั่งฉินเฟิง เห็นได้ชัดว่าฉินเฟิงปฏิบัติต่อมู่จินดั่งมิตร อีกฝ่ายมีเลเวล ซี ก็จริง แต่เขาสามารถกำจัดเลเวล บี ได้ฝีมือร้ายกาจเกินไปจริงๆ ในหัวใจของมู่จินบังเกิดความคิดต่างๆผุดขึ้นมามากมาย เมื่อได้รับเรือเหาะก่อนจากไปมู่จินเร่งหันมากล่าวกับฉินเฟิง ขออนุญาตเอ่ยถามไม่ทราบมิสเตอร์ฉินสนพื้นที่ลับอย่างหุบเหวทางตอนเหนือหรือไม่ ถ้าคุณสนใจฉันสามารถพาคุณไปที่นั่นได้ มู่จินกล่าว พื้นที่ลับหุบเหวทางตอนเหนือถือว่าเป็นหนึ่งในต่างมิติที่มีชื่อเสียง ในช่วงต้นของยุคโลกาวินาศเมื่อ สองร้อย ปีก่อน แผ่นดินได้แยกออกจากกันเป็นหุบเหวลึก ปรากฏสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนที่มีกลิ่นอายแห่งความมืดโผล่ขึ้นมาจากภายใน เหตุผลที่ซางฮันประจำการที่เมืองเป่ยหัว ก็เพื่อคอยเฝ้าดูและระงับเหตุไม่คาดฝันจากมันนั่นเอง ถ้ามีเวลาว่างผมอาจจะลองแวะไปดู ฉินเฟิงตอบ ขณะเดียวกันก็ปฏิเสธน้ำใจของมู่จินอย่างสุภาพ อีกฝ่ายเห็นได้ชัดว่าต้องการร่วมมือกับฉินเฟิง อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของฉินเฟิงในปัจจุบัน มันฟื้นฟูกลับมาจนเกือบจะใกล้เคียงกับความแข็งแกร่งของราชาทหารรับจ้างในชีวิตก่อนแล้ว แม้ว่าตอนนี้เขาจะอยู่ในเลเวล ซี ก็ตาม และด้วยความแข็งแกร่งเช่นนี้ เขาสามารถบุกน้ำลุยไฟไปยังสถานที่ใดก็ได้ อีกอย่างตัวฉินเฟิงเองไม่ค่อยเหมาะที่จะเป็นพันธมิตรกับผู้อื่น และยิ่งไม่เห็นด้วยในเรื่องผลประโยชน์ที่เขาสมควรได้รับ กลับต้องมาแบ่งกับคนอื่นอย่างเท่าเทียม มู่จินแน่นอนมีเจตนาดีแต่นั่นเพราะเขาได้เห็นถึงความแข็งแกร่งของฉินเฟิง ดอกไม้แห่งการทำลายล้างมีอานุภาพสูงลิ่ว เหมาะมากสำหรับหุบเหวทางตอนเหนือ ทว่าช่างน่าเสียดายที่ฉินเฟิงไม่คิดรับเจตนาดีของตน ฮ่าฮ่าฮ่าไม่เป็นไรงั้น ฉันจะคอยเฝ้าดูคุณอยู่ห่างๆก็แล้วกัน ขอบคุณสำหรับความร่วมมือในครั้งนี้ มู่จินเองก็มากไปด้วยประสบการณ์ เพียงได้ยินฉินเฟิงยกข้ออ้างขึ้นมาก็ตอบสนองทันที แต่ก็รู้สึกเจ็บจี๊ดในใจไม่ได้ ฉีเฟิงคนนี้ความคิดอ่านยากเกินกว่าจะบอกบรรยายจริงๆ ในอดีตมู่จินเคยพาผู้ใช้พลังเลเวลซีลงหุบเหวตอนเหนือคนเหล่านั้นรู้สึกสำนึกบุญคุณจนร่ำไห้ แต่ฉินเฟิงกลับปฏิเสธเขาอย่างไม่ใยดี แต่เหตุผลที่ทำแบบนี้มันก็ง่ายๆ เพราะฉินเฟิงแข็งแกร่งมากนั่นเอง ขอบคุณสำหรับความร่วมมือ ฉินเฟิงยื่นมือไป shake hand มู่จิน กล่าวคำอำลาแล้วแยกย้ายกันไป หลังจากสถานการณ์สงบลง โดรนสังเกตการณ์ที่อยู่ไกลออกไปก็ค่อยๆถอยห่างจากสนามรบอย่างเงียบๆ ภายในอาคารสำนักงานขององค์กรพันธมิตรมนุษย์ประจำเมืองหมิงกวง ผู้ใช้พลังเลเวลบีคลึงหน้าผากอย่างแรงเพื่อช่วยให้ตนรู้สึกผ่อนคลายลง ชายคนนี้เป็นใครกัน เขาสามารถฆ่ากวนซวงตงราวพลิกฝ่ามือได้อย่างไร Ability ของฉินเฟิงทรงพลังเกินไป และเนื่องจากอยู่ไม่ไกลจากเมืองกวงหมิง ส่งผลให้เมืองกวงหมิงได้รับการแจ้งเตือนถึงพลังงานนี้ เจ้าเมืองตื่นตระหนกยิ่ง ฉินเฟิงสังหารกวนซวงตงได้อย่างง่ายดาย ในสายตาของเจ้าเมืองหมิงกวงเหตุการณ์ยิ่งใหญ่คงกำลังจะเกิดขึ้นตามมาอีกแน่ๆ เป็นพระเจ้าองค์ใดกันนอประทับลงมาที่นี่ ไหนขอกระผมดูอ้อผมเหมือนจะรู้จักผู้ใช้พลังคนนี้ โอ้เขาเป็นใครกัน มันเรียกว่าฉินเฟิงเป็นผู้การรัฐของสี่เมืองทะเลเหนือ สี่เมืองทะเลเหนือสถานที่ห่างไกลขนาดนั้น เขามาทำอะไรที่นี่เห็นได้ชัดว่าเจ้าเมืองขบคิดไม่ตก ฉินเฟิงคนนี้ได้ก่อตั้งกลุ่มองค์กรและขายเรือเหาะจากในวิดีโอที่ท่านดูเมื่อครู่ บางทีเขาอาจมาส่งสินค้า แสดงว่าไม่แวะจอดแค่ผ่านมาสินะ เจ้าเมืองผ่อนคลายลงวาดมือส่งสัญญาณ งั้นช่างมันเถอะไม่ต้องไปสนใจเขา อีกไม่นานจะมีงานประลองลูกรักของพระเจ้าทางตอนเหนือ ผู้ใช้พลังมากมายจะหลั่งไหลเข้ามาที่นี่ ควรสังเกตการตลอดเวลาอย่าปล่อยให้พวกพันธมิตรองค์กรมืดคิดใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ รับทราบ ท่านเจ้าเมือง เจ้าเมืองหมิงกวงเดิมคิดว่าฉินเฟิงแค่แวะมาแล้วผ่านไป แต่ไม่นึกฝันเลยว่าอีกฝ่ายจะมาที่นี่เพื่อเข้าร่วมงานประลองลูกรักพระเจ้า เมื่อถึงเวลาที่เขาเห็นฉินเฟิงในงานประลอง ใบหน้าของเขาคงน่าดูชม ตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบสอง มาถึงเป่ยหัว หลังลอยผ่านเมืองกวงหมิงใช้เวลาอีกครึ่งค่อนวัน พวกเขาก็มาถึงเมืองเป่ยหัวในที่สุด แน่นอนว่าเรือเหาะของฉินเฟิงไม่สามารถเข้าสู่เมืองเป่ยหัวได้ ดังนั้นพวกเขาจึงเทียบท่าอยู่ด้านนอก ปล่อยให้ฉินเฟิงนำผู้ร่วมประลองเข้าสู่เป่ยหัว เมืองเป่ยหัวใหญ่มากกว่าที่คิด ยิ่งไปกว่านั้นระหว่างเดินชมเมืองสามารถเห็นได้ว่าธุรกิจของที่นี่เจริญรุ่งเรืองมาก ยิ่งไปกว่านั้นการสังเกตว่าเมืองเจริญจริงเจริญจริงหรือไม่ ส่วนใหญ่ให้มองดูจากผู้คนเหล่ารุ่นเยาว์พบว่าตลอดเส้นทาง ตั้งแต่ทางเข้าเมืองมาพวกเขาแทบไม่เห็นการดำรงอยู่ดัง เช่น เมืองเก่าหรือย่านสลัมเลย สิ่งนี้ช่วยพิสูจน์ได้ว่าในเมืองเป่ยหัว ชาวเมืองมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีเบื้องหลังกำแพงสูงผู้คนมิได้ถูกกดขี่ข่มเหง เรื่องแบบนี้ในยุคโลกาวินาศถือว่าน่าเหลือเชื่อมาก แต่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ก็ใครกันเล่าที่คิดให้ตัวตนทรงอำนาจเลเวล เอ อย่างซางฮันมาประจำการที่นี่ กฎเกณฑ์ของเมืองเลยเข้มงวดเป็นธรรมดา เนื่องจากงานประลองลูกรักของพระเจ้าทางตอนเหนือทั้ง สิบหก รัฐได้ประกาศรายชื่อมาแล้ว พวกเขาจึงเดินทางไปเช็คอินโรงแรมที่ได้ถูกตระเตรียมเอาไว้ให้ แจกจ่ายคีย์การ์ดห้องและถ้าไม่ติดอะไรก็แยกย้ายได้ พวกนายจะไปฝึกฝนหรือช้อปปิ้งก็ตามใจเลย ฉินเฟิงมอบคีย์การ์ดห้องให้แก่จินเฟย จินเฟยแจกจ่ายให้ทุกคน รุ่นเยาว์ตระกูลหยางเร่งกล่าว ท่านผู้การรัฐ พอดีพวกเราอยากออกไปซื้อของจะเป็นไปได้ไหม ถ้าคุณช่วยพาพวกเราไป เพราะผู้ใช้พลังที่นี่ต่างก็แข็งแกร่งกันทั้งนั้น หากมีตัวตนทรงพลังคอยปกป้องพวกรุ่นเยาว์คงเดินเตร่ได้อย่างสบายใจ แนวสายตาของฉินเฟิงกวาดลงบนร่างของอีกฝ่ายและกล่าว แล้วทำไมนายไม่ให้คนในตระกูลไปด้วยล่ะ ฉันไม่ใช่พี่เลี้ยงเด็ก นายน้อยตระกูลอย่างหน้าแดงทันที อันที่จริงแล้วเขาคิดอาศัยความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างตระกูลของตนกับฉินเฟิง ดังนั้นเอ่ยปากชวนเดินเที่ยวเล่น เพราะท้ายที่สุดแล้วที่นี่คือเมืองเป่ยหัว แต่เห็นได้ชัดว่าฉินเฟิงไม่มีความคิดจะเดินจูงเด็ก และนายน้อยตระกูลอย่างคนนี้ถือดีในตระกูลของตัวเองมากเกินไป แม้ความสัมพันธ์ของแต่ละฝ่ายจะดี แต่ฉินเฟิงชื่นชมในความคิดของตระกูลหยางเท่านั้น แยกย้ายได้ ฉินเฟิงกล่าว เหล่ารุ่นเยาว์มองไปทางฉินเฟิงอย่างหวาดระแวง จากนั้นโค้งคำนับและถอยห่างไป จินเฟยกล่าวอย่างนอบน้อม ท่านประธานถ้างั้นฉันขอตัว ฉินเฟิงพยักหน้า ฉินเฟิงฉันก็จะไปแล้ว โจห้าวกล่าว ส่วนฉันต้องพาไปหลีไปตึกรับรองผู้ใช้พลัง ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอย่าลืมโทรรายงานฉัน ฉินเฟิงปฏิบัติต่อโจห้าวแตกต่างจากคนอื่นอย่างเห็นได้ชัด เฮ้ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นได้ยังไงวะเพื่อน ฉันจะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ที่สุดถึงห้องก็เข้าไปฝึกต่อในสุสานเทพสงครามทันที ไม่มีเวลาเล่นเหมือนเจ้าเด็กพวกนั้นหรอก โจห้าวส่ายหัว นายไปเถอะฉันลาล่ะ โจห้าวไม่คิดกล่าวมากความเพราะเมื่อเทียบกับฉินเฟิงแล้ว อีกฝ่ายมีงานเยอะมากยังต้องคอยจัดการธุรกิจของกลุ่มทุกวัน แต่เด็กก็ยังคือเด็กโจห้าวไม่จากไปทันที เขาเข้าไปร่วมวงสนทนากับเหล่าอัจฉริยะเพราะยากนักที่คนเก่งๆรุ่นราวคราวเดียวจะมารวมตัวกัน แต่หลังจากสนทนาไปสักพักหนึ่งโจห้าวก็พบว่าเขาคุยกันไม่ค่อยถูกคอกับคนอื่นๆ อัจฉริยะเหล่านี้จริงอยู่ที่อายุยังน้อย มีพรสวรรค์ในการฝึกฝน แต่ส่วนใหญ่พวกเขามีแค่ความรู้ทางทฤษฎีและแทบไม่เคยได้ออกไปภายนอก ในขณะที่โจห้าวต่างออกไปเขาไม่เพียงได้รับอิทธิพลจากฉินเฟิง แต่ยังออกไปรบข้างนอกเสมอเพื่อกระตุ้นศักยภาพของตนเอง มีแค่ช่วงเวลาที่ฉินเฟิงไม่อยู่เท่านั้น ที่เขาต้องเข้ามาจัดการบางสิ่งบางอย่างของสถานชุมชนแทน สามารถกล่าวได้ว่าโจห้าวคือคนที่ทรงพลังอย่างแท้จริง เมื่อก้าวเข้าสู่วงสนทนาเขาก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี แต่เมื่อยิ่งคุยก็ยิ่งพบว่าสิ่งที่รุ่นเยาว์พวกนี้ทำ ก็แค่พยายามฝึกฝนให้ดีที่สุดในที่ปลอดภัยเพื่อรีเทรนพรสวรรค์ของตัวเองออกมา แม้วิธีแบบนี้จะได้ผลแต่โจห้าวไม่เห็นด้วย อย่างไรก็ตามการสนทนาในครั้งนี้ยังทำให้โจห้าวได้รับความรู้เพิ่มเติมว่าทรัพยากรที่เขาได้รับ เมื่อเทียบกับคนอื่นๆแล้วมันเหนือกว่ามากจริงๆ ในอดีตแม้ฉินเฟิงจะไม่แข็งแกร่งเท่ากับในตอนนี้ แต่ทรัพยากรที่เขามอบให้แก่โจห้าวกระทั่งรุ่นเยาว์จากตระกูลชั้นสูงยังเทียบเขาไม่ได้ ไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องผลึกชีพจรธรณีเมื่อไม่นานมานี้ คงมีแต่ต้องแข็งแกร่งเท่านั้น ฉันถึงจะสามารถก้าวตามฉินเฟิงได้ทัน ฉันจะไม่ทำให้เขาผิดหวังจะต้องตัดผ่านสู่เลเวลดีภายในหนึ่งเดือนให้จงได้ ระหว่างโจห้าวตั้งใจฝึกฝนทางฝั่งฉินเฟิงก็มีได้อยู่เฉย เขาได้รับตำแหน่งผู้การรัฐแล้ว ดังนั้นไม่จำเป็นต้องทดสอบเลเวล ซี ได้รับตราไปเลยโดยตรง อย่างไรก็ตามไปหลี่มิได้ตราพร้อมกับเขา ดังนั้นเมื่อเดินทางมาถึงเมืองเป่ยหัว เลยแวะเวียนมาทำการทดสอบ หลังเริ่มทดสอบหลายอย่างไปหลีสามารถผ่านมันไปได้อย่างรวดเร็ว และเตรียมรับภารกิจล่าขั้นสุดท้าย มีรอยแยกมิติที่ถูกทางเราปิดกั้นเอาไว้อยู่ห้าแห่งรอบเมืองเป่ยหัว คุณสามารถเลือกภารกิจล่าจากหนึ่งในรอยแยกเหล่านี้ จำนวนที่ต้องล่าคือ สัตว์ร้ายเลเวล ซี ระดับสามัญ ห้าสิบ ตัว หรือนายพลสัตว์ร้ายเพียงหนึ่งตัว เมื่อผู้ใช้พลังก้าวไปถึงระดับสูง จำนวนล่าจากภารกิจที่พวกเขาได้รับก็จะยิ่งน้อยลง เนื่องจากสัตว์ร้ายเลเวล ซี ครอบครองความแข็งแกร่งที่น่าหวาดกลัวมาก ที่รักฉันควรเลือกรอยแยกอันไหนดี ไปหลีหันไปมองฉินเฟิง ทำไมไม่ลองไปที่หุบเหวทางตอนเหนือล่ะ ตำแหน่งนี้คือหนึ่งในจุดที่มีสัตว์ร้ายทรงพลังที่สุด โอเค งั้นฉันเลือกหุบเหวทางเหนือ ไปหลีกล่าวกับเจ้าหน้าที่บริการ เจ้าหน้าที่ขมวดคิ้วและกล่าว คุณผู้หญิงหุบเหวทางตอนเหนืออันตรายมาก ฉันคิดว่าคุณควรเปลี่ยนไปที่อื่นจะดีกว่า ไปหลีส่ายหัวและกล่าว ที่ไหนก็ไม่ต่างกัน นี่ เห็นได้ชัดว่าเจ้าหน้าที่รู้สึกอึดอัดเล็กน้อย เขาไม่อยากเห็นไปหลีเอาชีวิตไปทิ้งอย่างเปล่าประโยชน์ ในเวลานั้นเองผู้ใช้พลังเบื้องหลังฉินเฟิงก็เอ่ยขึ้นทันใด พวกคุณรู้เรื่องของหุบเหวทางตอนเหนือหรือเปล่า นั่นคือสถานที่ที่น่ากลัวที่สุดในเป่ยหัว มันถูกปิดกั้นพื้นที่เอาไว้เมื่อ สามสิบก่อน ภายใต้การนำของอดีตผู้นำ ระหว่างกล่าวฉินเฟิงกับไปหลีก็หันหลังกลับไปมองอีกฝ่าย ดวงตาของผู้ใช้พลังคนนั้นสว่างไสวขึ้นทันใด มิอาจละไปจากไปหลี ก่อนหน้านี้มองเพียงแผ่นหลังเขาก็รู้สึกว่าไปหลีช่างงดงาม ทว่าเมื่อได้เผชิญหน้าตรงๆกลับสร้างความประทับใจไม่รู้ลืม เมื่อเธอหันมาเขาพบว่าเธองดงามอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นผมหรือดวงตาก็ล้วนเป็นสีเงิน เดิมเขาสงสัยว่าผ่านการย้อมมาหรือเปล่า แต่หลังจากฝึกฝนเทคนิคกำลังภายในบางอย่าง มันก็มีความเป็นไปได้ที่จะทำให้ร่างกายเกิดความเปลี่ยนแปลงอยู่เหมือนกัน อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเกิดขึ้นเพราะเหตุใด แต่ความงามอันน่าแปลกประหลาดนี้ ช่างชวนให้ผู้คนตกตะลึง ที่นั่นมีกระทั่งสัตว์ร้ายเลเวล บี อาศัยอยู่ และบางตัวเป็นถึงจักรพรรดิสัตว์ร้ายไม่ควรเดินสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไป มีโอกาสตายสูงมาก ฉะนั้นระวังตัวเอาไว้ดีกว่า ชายคนนั้นได้สติรีบยกหัวข้อขึ้นสนทนา ฉินเฟิงขมวดคิ้วโดยไม่รู้ตัวจากนั้นนำไปหลีมาหลบอยู่เบื้องหลังอ้อขอบคุณที่ช่วยเตือน แต่พวกเราตัดสินใจแล้วว่าจะไปที่นั่น ขณะกล่าวฉินเฟิงก็มอบการ์ดให้ไปหลี่รับภารกิจ ไปหลี่หันไปพูดกับเจ้าหน้าที่ อย่างไรก็ตามผู้ใช้พลังที่กล่าวแทรกยังคงไม่ยินยอมให้ทำเช่นนั้น ทำไมนายถึงเป็นคนแบบนี้ นายกำลังจะปล่อยให้เธอไปตาย ทำแบบนี้นายจะได้รับประโยชน์อะไร เธอเป็นแฟนนายไม่ใช่หรอ อย่าบอกนะว่านายจงใจรอเธอตายแล้วฮุบสมบัติไปใช่ไหม เจ้าคนชั่วร้าย ฉินเฟิงถูกก่อกวนด้วยเรื่องขบขันของอีกฝ่าย เริ่มรู้สึกไม่พอใจ ถ้านายมีแฟนสวยแบบนี้ นายจะยอมปล่อยให้เธอไปตายไหม ชายคนนั้นเหลียวมองแผ่นหลังของไปหลี กระทั่งแผ่นหลังยังให้ความรู้สึกเจริญตา งดงามราวกับภาพวาดที่เคลื่อนไหวได้ ต้องไม่ยอม งั้นก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องนี้อีก เพราะฉันก็ไม่ยอมเหมือนกัน ฉินเฟิงกล่าว เรียบร้อยพวกเราไปกันเถอะ ไปหลี่กล่าวส่งยิ้มให้ฉินเฟิง อืม ทั้งสองทำราวกับไม่มีผู้ใดอยู่รอบข้าง ควงแขนเดินจากไป ผู้ใช้พลังราวกับต้องมนติดตรึงอยู่กับรอยยิ้มอันน่าหลงไหลของไปหลี รู้สึกตัวอีกทีไปหลีกับฉินเฟิงก็หายไปแล้ว บ้าจริง ฉันก็จะไปที่หุบเหวทางตอนเหนือด้วย ผู้ใช้พลังวางการ์ดที่ได้รับการอนุมัติแล้วลงบนโต๊ะทำงานของเจ้าหน้าที่